AIA Plus Super Application แอปเดียวจบครบทุกบริการ ไม่ต้องห่วงเรื่องลืมจ่ายเบี้ย สมัครหักบัตรเครดิตอัตโนมัติ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย ผ่าน AIA Plus เข้าสู่ระบบ เลือกเมนู กรมธรรม์ จากนั้นเลือกดูกรมธรรม์ทั้งหมด เลือกกรมธรรม์ที่คุณต้องการสมัครบริการ ไปที่บริการทั้งหมด เลือกเมนูการชำระเบี้ย จากนั้นเลือกหักบัตรเครดิตอัตโนมัติ ศึกษาข้อกำหนดและเงื่อนไข กดยอมรับ เลือกกรมธรรม์ที่ต้องการหักบัญชีบัตรเครดิตอัตโนมัติ เพื่อชำระเบี้ย หรือเลือกทุกกรมธรรม์ กรอกข้อมูลบัตรเครดิต ชื่อนามสกุล เลขบัตร วันหมดอายุ จากนั้นตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล และกดยืนยัน ใส่รหัส OTP ที่ได้รับผ่านอีเมล หรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ และกดส่ง เมื่อเราได้รับคำขอของคุณแล้ว เราจะใช้เวลาดำเนินการประมาณ 3 วันทำการ หากเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับจดหมายยืนยันผ่านทางอีเมล หรือตามที่อยู่ที่แจ้งไว้ AIA Plus แอปเดียวจบ ครบทุกบริการ ดาวน์โหลดเลย